แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห ท่าเราไม่เหมือนกันสักคนเลยนะวันนี้
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นท่าแปลกๆเหมือนมีใครก๊อปใครก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ป๊อปปี้ก๊อปบุชบอกเลย
โอ้โหท่านี้มีใครก๊อปมาถามจริง
อ๋อเหรอ
ท่านี้ไม่น่ามีใครก๊อปนะมาเป็นงวงช้างเลย
แต่วันนี้ค่ะเราแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นเตาอเนกประสงค์ 3 in 1 นั่นเอง
ครับผมส่วนช่วงหน้านะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆจากพี่เชนมาฝากทุกคนแต่จะเป็นอะไรนะครับขออุบไว้ก่อน
ต้องรอติดตามครับผม
ต้องรอชม เขามีโปรดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะครับช่วยกันแซบผมมีร้านบะหมี่ย่างซีอิ๊วนะครับหมูย่างซีอิ๊วซึ่งเป็นร้านตำนานของตลาดนางเลิ้งเลย
นี
โอ้โห
รอ่ชมครับผม
นี
อุ๊ยรอชิมด้วยค่
่
ครับ
ะ
ของดีของดีน่าสนใจ
ส่วนตรงหน้าเรานะก็เป็นอาหารสไตล์
เนาะ
homemade แต่เป็นอิตาเลียน homemade ร้านเนี่ยคือแบบว่าอบอุ่นมากเลยมีให้เลือกมากกว่า500เมนูครับ
จริงด
ชื่อร้านิก็น่ารัก
ยังไง
เลอความรัก
เฮ้ยพี่บุ๊ชใช่เปล่าไม่ใช่เลอความรักหรือเปล่า
นั่นดิ
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดผิดเลอความรักจริงๆครับอุ้ยพูดผิดแล้ว เลอความรักครับผมไปแซ่บกันเลยครับ
นี่
ไทยแซ่บ เอาใจคนรักอาหารอิตาเลียน ปักหมุดมาเลยค่ะที่เลอความลักคาเฟ่บาร์แอนด์เรสเตอรอง ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียน homemade ใจกลางเมืองย่านเอกมัย ที่ทุกเมนูคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียม และปรุงด้วยเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอิตาเลียนโดยเฉพาะ signature แนะนำทาตุโฟพิซซ่า พิซซ่าแป้งบางกรอบโรยหน้าด้วยชีส ซอสทรัฟเฟิลและทรัฟเฟิลสดนำเข้าจากอิตาลี หรือจะเป็นซีฟู้ดปาเอย่าที่ top ด้วยซีฟู้ดแบบจัดเต็ม ยังมีสปาเกตตี้หมึกดำ และพลาดไม่ได้กับบาร์บีคิว pork rib ซี่โครงหมูคัดพิเศษเนื้อเปื่อยนุ่ม top ด้วยซอสบาร์บีคิวเข้มข้น นอกจากอาหารที่เสิร์ฟความอร่อยแบบจัดเต็มแล้ว ยังมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่ homemade หน้าตาน่าทานอีกเพียบ ในบรรยากาศของร้านที่ไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอาริยาหรือคุณป๊อปปี้ supervisor เลอความลักคาเฟ่บาร์แอนด์รีสอร์ทค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ผมก็ป๊อปปี้นะฮะเนี่ย
มีสองป๊อปปี้นี่ supervisor นู่นน่ะซุปเปอร์ อะไรนะ
อันนี้ซูเปอร์โมเดลครับ
เออซูเปอร์โมเดลจะบอกซูเปอร์มั่วตอนแรก <chuckles>
ไม่มั่วสิคุณแพมก่อนอื่นเลยอยากถามคุณป๊อปปี้หน่อยร้านชื่อเลอความรักหรือเลอความรักครับ
อา
เป็นเลอความรักค่ะที่เต็มไปด้วยความสุขความโชคดีและก็ความ
อืม
lucky ค่ะ
อ๋อ
อ๋อร้านที่แปลว่า lucky
ใช่ค่ะ
บูชอะพูดถูกแล้วเอออะแล้วสไตล์อาหารเป็นสไตล์อะไรคะเนี่ย
อ๋อ เออนะ อืม
ร้านเราจะเป็นสไตล์อิตาเลียนค่ะแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีไทยฟิวชั่นค่ะ
แต่เป็นอิตาเลียน homemade นะไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะเป็นอิตาเลียน homemade ค่ะ
อา
เหรอวัตถุดิบนี่คือทำเอง
ใช่ค่ะเป็น homemade ค่ะแล้วก็มีนำเข้าเกรดพรีเมียมค่ะ
โอ้โฮนำเข้าด้วยนะ
อ๋อโอ้โฮ แสดงว่ามีแต่ของดีทั้งนั้นซึ่งมีทั้งหมดเกือบ500เมนู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นให้เราหน่อยครับ
เริ่ม
อืม
คุณป๊อปปี้
ต้นที่เมนู Rigatoni Truffle ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะมีเส้นสดค่ะเป็นเส้น
อืม
Rigatoni ที่ทางร้านทำเองค่ะแล้วก็
อืม
อืม
จะได้ความเนื้อทรัฟเฟิลที่ top ด้านบนแล้วก็จะมี oil truffle โรยด้วย
อุ๊ยผมขอโทษนะครับ Truffle ที่ให้มามันเยอะขนาดเนี้ยครับ อันนี้คือให้แบบนี้เลยที่ร้านก็ให้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อยากทราบราคาประมาณเท่าไรครับ
ตัวนี้จะเริ่มที่750บาทค่ะ
อื้อฮือต้องให้เขานะเพราะ1เส้นเขาปั้นสด2 คือเห็ด
อืม
Truffle ให้เยอะแล้วก็ top ด้วยน้ำมัน Truffle อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณแพมบอกรสชาติเราหน่อยเป็นยังไง
เมื่อกี้เห็นหน้าดิฉันไหม
อืมพริ้มเชียว
เหมือนแบบขึ้นสวรรค์ไปเลยอะ
โอ้โฮ
หอม Truffle มากคุณผู้ชมขาแล้วตัวเส้นนะพาสต้า homemade เขาอะ มันนุ่ม
อืม
หอม Truffle ให้มาเป็นเกล็ดเลยอะคุณ
โอ๊ย
เออไม่ได้มาให้แค่เป็นผงนะสุดยอดมากอร่อยสุด
อยากทานเลย นะฮะน่าสนใจมากรวมถึงเมนูข้างๆกัน
ตัวนี้จะเป็นขาแกะตุ๋นค่ะที่มีการซูวี1ชั่วโมงแล้วก็ไปตุ๋นอีก5ชั่วโมง
ๆอืม โอ้โ
โอ้โฮ
อันนี้จะนุ่มละลายในปากเลยค่ะ
ฮ
เดี๋ยว
นั่นไง
แล้วถ้าสมมุติลูกค้ามาสั่งงี้ต้องรอ6ชั่วโมงไหมครับเนี่ย
ตัวนี้จะรอที่1ชั่วโมงค่ะ
อ๋อรอต้องรอหน่อยแต่ว่ารับประกันว่าละลายในปากเลย
อ
ใช่ค่ะ
แล้วมีกลิ่นืสาบไหมผมอยากทราบ
ม
ไม่มีกลิ่นสาบแน่นอนค่ะ
ไม่มีแน่นอนเฮ้ย
อืม
ขาแกะที่พรีเมียมสุดๆครับ
ค่ะ
สุดอะ
ด้านหน้าจะเป็นตัวพิซซ่าทรัฟเฟิลค่ะตัวนี้จะเป็นแป้งบางกรอบค่ะแล้วก็จะมีความเป็นชีสทรัฟเฟิลมีเนื้อทรัฟเฟิล top ด้านบนค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โฮแล้วแบบขูดมาให้แบบนี้อีกแล้วใส่มาให้แบบเต็มที่ไม่ห่วงของเลย
เออ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าอบมาใหม่ๆนี่ดึงขึ้นมานี่คือชีสเยิ้มๆอย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชีสยืดแล้วก็หอมมากค่ะ
อ
ราคาเท่าไรครับอันืนี้
ม
ตัวนี้เริ่มที่700บาทค่ะ
โอ้โฮก็ต้องให้เขาเหมือนกันนะ
จริงค่ะต้องให้จริงๆนะคะอะถัดมาเป็น
โอ้โฮ
ตัวนี้จะเป็นบาร์บีคิว
ตรงกลางเลย
pork rib ค่ะตัวนี้จะทำ3ชั่วโมงค่ะจะมีความนุ่มละลายในปากแล้วก็ตัวซอสจะเป็นตัวทางร้านทำเองค่ะ
อ๋อ อุ๊ย
ไอ้3 ชั่วโมงนี่คือทำอะไรครับย่างอย่างงี้เหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะเอาไปอบค่ะ
เอาไปอบ
ไปอบก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวซอสบาร์บีคิวก็เป็นสูตรทางร้านเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรของทางร้านใช่ค่ะ
ไม่เหมือนที่ไหนเลย
แสดงว่าถ้าสมมุติเราดึงซี่โครงออกมาก็หลุดมาง่ายๆอย่างงี้เลยสิครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ชอบที่สุดเลยแบบนั้นน่ะ
โอ้โฮ เราเรียกว่า feel ว่าไม่ต้องนั่งแทะเยอะเรียกว่าแค่ดึง
ไม่ต้องเลย
ใช่ค่ะ
มันเนื้อมันก็ยุ่ยออกมาแล้วเนาะ
นั่นไง
นี่น่าทานมาก นี่ถัดมาเมนูอันนี้คือเป็นเมนูสไตล์อิตาเลียน
อืม
ใช่ค่ะ
อยากดูเมนูทางฝั่งนู้นบ้าง
ตัวนี้จะเป็น best seller ค่ะ จะมีกะเพราหมูกรอบที่กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ซอส special ของทางร้านค่ะ
อ๋อ มีอาหารไทยด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยหมูกรอบกะเพราน่าทานมากเลยอะ
โอ้โฮ นะ
ใช่ค่ะ
ราคา
อืม
ตัวนี้อยู่ที่
เท่าไรครับ
250 บาทค่ะ
อืมนี่ๆต้องให้ความพรีเมียมของเขานะเพราะหมูเขาก็ให้แบบไม่กั๊ก
อื ม อืม จริงค่ะเห็นว่านอกจากอาหารคาวแล้วยังมีในส่วนของเบเกอรี
เออ
Homemade ด้วย
อืม
ยังไงบ้างคะมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ถ้าตัวเด่นของเราเลยจะเป็นตัวครัวซองทรัฟเฟิลค่ะตัวนี้จะมีเนื้อทรัฟเฟิลเข้าไปผสมอยู่ในแป้งด้วย
โอ้ เดี๋ยวนะนี่คือครัวซองเหรอทางร้านชิ้นใหญ่มากเลยเนาะอะเดี๋ยวป๊อปปี้เขาจะชิมเป็นครัวซอง Truffle
ให้ดูก่อน
ทางร้านเนี่ยก็คือจะขายดีมากเลยเหรอคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
อืมคือแกะออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในคือจะเจอกับ
เนื้อทรัฟเฟิลเลย
เนื้อ Truffle เลย
ใช่ค่ะ
ผสมในแป้งด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อื ม
Oh my god หอมมาก
ร้อง Oh my god เลย นะ
Oh my god เลยเป็นสำเนียงคนอิตาลีแล้วตอนนี้
เอ
ต้องบอกว่ามันหอมมากคุณผู้ชมคือด้วยความที่มีกลิ่นของทรัฟเฟิลที่ผสมลงไปในเนี้ยมันทำให้ทั้งเนื้อครัวซองทั้งหมดนะ
อ เออ อืม
แทบจะไม่โดนขนมปังเลยเป็นเนื้อครัวซองหมดเลย
โอ้โฮ
เพลินและอร่อยแล้วมันนุ่มมากอยากทราบราคาหน่อยครับว่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับครัวซอง
อะ
ตัวครัวซองเริ่มต้นที่ 95 บาทแค่นั้นเองค่ะ
อืมถัดมา
อะ
ถัดมาจะเป็นด้านเบเกอรี่แล้วก็คุกกี้ค่ะ
มีเค้กด้วยเหรอ โอ
ตัวนี้จะทำสดใหม่ทุกวัน
้
อ
ค่ะ
คุณผู้ชืมดูนุ่มมากเลยยังไม่ทันได้ชิมเลยเนาะอันนี้เป็นเค้กอะไรคะเนี่ย
ม
ตัวนี้จะเป็น coconut cake ค่ะ ที่ใช้ตัวมะพร้าวเผาค่ะ จะมีความหอมและก็ความนุ่มค่ะ
อืมแล้วก็คุกกี้เนาะอืม
แล้วคุกกี้ที่อยู่ข้างๆกันล่ะครับ อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โฮมีหน้าอะไรบ้างอะ
ตัวคุกกี้จะมี
ตัวคุกกี้
red velvet ค่ะ มีมัทฉะ chocolate chip ค่ะ แล้วก็ mixed nut ค่ะ
อืมราคาเท่าไรคะ
ตัวเค้กเริ่มต้นที่ 170 บาทค่ะ
อาแล้วคุกกี้ล่ะ
อืม
คุกกี้เริ่มต้นที่ 90 บาทค่ะ
อุ๊ย
90 บาทเท่านั้นชิ้นใหญ่มากนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญยังมีเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้ที่เอามา
เครื่องดื่มตัว
อืม
signature ของเราจะเป็นตัว Love ค่ะ ตัวด้านขวามือนะคะตัวนี้จะใช้น้ำผึ้งแท้
อืม
น้ำมะนาวแท้ค่ะ จะให้ความสดชื่นแล้วก็ fresh ค่ะ
Love
โอ้โฮ
Love มากค่ะ <chuckles> เออถัดมา
จริง เออ
ถัดมาจะเป็นตัวลิ้นจี่ butterfly ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวลิ้นจี่ rose top ด้วยน้ำอัญชันค่ะ
เออ
โอ้โฮ
สวยเนาะ
เมนูเขาต้องให้ความคิดสร้างสรรค์มากๆนะอันนี้พูดตามตรงเลย
อืม จริงค่ะ
แต่ละเมนูสีสวยมากแล้วก็น่ารับประทานสุดๆเลย
แล้วที่มีสตรอเบอร์รี่นี้อะไรนะ
สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ ไป mix กับโซดาค่ะ
อา
จะได้ความซ่าเพิ่มมาค่ะ
โอ้โฮ
อาเอาแบบนี้เลยผมว่าคุณผู้ชมตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วอยากรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนครับคุณป๊อปปี้
อา จริง
ร้านอยู่เอกมัย 22 ค่ะ
อื
อืม
มเปิดกี่โมงถึงปิดกี่โมงครับ
ร้านเราเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะสามารถแวะเวียนไปได้
อืม
และก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถค่ะ ทางเรามีที่จอดรถรองรับถึง 80 คันเลย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
นี่ไง
สบายใจเลย
แล้วเห็นว่ามี Special Day ก็คือฮาโลวีน
ใช่ค่ะ
วันเสาร์ที่ 28 ใช่ไหมคะมี
ใช่ค่ะ
Special Menu เป็นอะไรนะ
ถ้า Special Menu จะมีตัวพิซซ่าฮาโลวีนค่ะแล้วก็
อ
นี่ไง
จะมีสปาเกตตีด้วย
า
พิซซ่าเดี๋ยวข้างบนมันเหมือนแมงมุมเลยเนาะ
เออ
โอ้โฮคุณผู้ชมเอาไปทำคอนเทนต์ได้เลย28นี้ไปกันเยอะๆเนาะ
ใช่ๆผมว่าจริงๆไม่ต้องรอวันที่28ไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าร้านเขาน่าสนใจมากแล้วก็
อืม <chuckles> เออ มีทั้งเดือนเลยหรือเปล่าคะ
ตัวนี้จะเป็นเดือนนี้ค่ะเป็น
อาเดือนนี้
อา
ฮาโลวีน
เลยไปกันได้
โอเคไปกันเยอะๆนะครับผมอะขอบคุณมากครับคุณป๊อปปี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ส่วนช่วงหน้าฮะพี่เชนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากจะเป็นอะไรต้องรอติดตามนะครับรวมถึงบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างซีอิ๊วบอกเลยเป็นร้านดังต้องรอติดตามนะครับพักสักครู่ครับ
อืม
พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
พี่เชนมาทีไรเนี่ยโอ้โฮโปรดีทุกทีเลยอะคุณผู้ชมรีบสั่งกันเลยนะคะส่วนวันนี้ค่ะช่วยกันแซ่บมีอะไรจ๊ะบูช
ครับ ช่วยกันแซบวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับร้านบุญเลิศเขาเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างซีอิ๊วในตำนานครับจากตลาดนางเลิ้ง
อืม อ๋อ ใช่ไหม โอ้โฮ
เป็นร้านเดียวในตลาดนางเลิ้งที่ได้รับรางวัลมิชลินบิบกูมอง
ใช่ร้านเนี้ยดัง
ถูกต้อง
เริ่มจากเมนูแรก
เมนูแรกนะครับผมเป็นบะหมี่หมูย่างซีอิ๊ว
โอ้โฮ
อยากให้ดูตัวหมูย่างเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลสีธรรมชาติไม่แดง
ใช่ไหมก็คือจะไม่ผสมพวก
แล้วมันจะมีสัดส่วนไขมันกำลังดีทานแล้วนุ่มมาก
อาไขมันน้อย
กัดแล้วกัดขาดกัดขาดกัดขาดเลยอร่อยมากบะหมี่เขาก็ทำเองจ้ะ
อื ม อืม
มาดูจานต่อไปนะคะเป็นตัวเกี๊ยวโอ้โหเกี๊ยวเขาก็คือห่อเองทุกอย่างนี่คือ
นี่ใช่ไหมคะ
homemade หมดเลยทุกคน
โอ้
คือน่ากินมากแล้วราคาดีมากทุกคนเริ่มต้นที่ 50 บาทได้กินแบบอาหารระดับมิชลินอะ
จริงดิ โอ๊ยต้องไปแล้วนะแบบเนี้ย
รสมากครับผม
แล้วมีหมูกรอบด้วยใช่ไหม
ถ้าอยากได้แบบ up scale ขึ้นมานะครับเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะครับจานนี้60ได้เยอะมาก
อืม ได้2อย่างเลยอะมีทั้งเกี๊ยวมีทั้งหมูกรอบแล้วบะหมี่ให้แบบ
ใช่แล้วหมูกรอบนี่คือให้มาตุ้มๆเลยทุกคน
เนาะ น่ากินหมดเลยถ้าไม่มีถ้าไม่อยากกินเมนูเส้น
เป็นเมนูข้าว
เออมีไหม
เมนูข้าวก็มีครับผม
อืม
จานนี้นะข้าวหมูกรอบ
โอ้โฮ
ทุกคนมีไข่ต้มมาด้วย
ไม่แล้วเขาราดน้ำเป็นน้ำซอสของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จ้ะอันนี้คืออันแบบเนี่ยภาพเนี้ยเนาะน่ากินมาก50 บาท
50 บาทแล้วเหมือนมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย
ใช่ครับผมแต่ถ้าใครอยากกินหมูกรอบตุ้มๆนะสั่งมาเป็นจานแบบนี้ได้เลยทุกคน
อืม
หมูกรอบตุ้มๆเนี่ยกล้องมาแล้วเนี่ยภาพนี้ครับผม
เออ
ยังไม่มา
กล้องยังไม่มา
นี่ใช่อันนี้นะครับผมหมูกรอบตุ้มๆโอ้โหน่ากินมากถ้าใครแบบอยากกินหมูกรอบจุใจ
เออนี่ไง เนาะ ไม่แล้วหมูกรอบเขาดูไม่มันเลยอะ
ถูกต้องแล้วคือหนังเนี่ยกรอบสัดส่วนไขมันกำลังดีร้านเขาเนี่ยเป็นแบบเป็นตำนานของนางเลิ้งจริงๆทุกคน
อืม ต้องไปแล้วนะคะอาแล้วอันนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้คือปีกเป็ดตุ๋นแพมื
นี่เลย อ ม
จานนี้เป็ด80 บาทเพราะเขาตุ๋นนานมากตุ๋นเป็นวันน่ะ
ก็คือมันจะแบบหลุดออกมาจากตัวกระดูกเลยเนาะคือแทะง่ายมาก
ไปซื้อกินดีกว่า ใช่นะคอลลาเจนล้วนๆเลยครับผมโอ้โห
อ๋ออาแล้วถ้าจะไปร้านก็คือ
ไปตลาดนางเลิ้งเลยจ้ะ
เดี๋ยวโทรสอบถามเพิ่มเติมหน้าจอได้เลยเนาะ062-624-9269
ครับ อยากให้ไปกินการร้านในตำนานเดี๋ยวไปจับของรางวัลกันต่อดีกว่าครับผม
อืม ได้เลยค่ะไป
มาเลยครับผม
อืม
โอ้โหเรามาลุ้นกัน
ยืนเก๊กอยู่แบบนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยฮะแต่ว่ายืนฟังพวกคุณคุยจนผมหิวเลยตอนนี้
<chuckles> เอ
หิวไหม
หิวสิฮะ
อ
มีแต่ของน่าทานทั้งนั้น
อะ
พอละ
จับชื่อ
โอ้โห
อุ๊ยทำไมชื่อแบบว่าเยอะขึ้นมากเลยเนาะ
ใช่
ราย
อะ
ละ
ชื่อแน่นมากนะ
ฝั่ง
นี่มัน
วันนี้นะ
ขวามือบ้างค่ะวันนี้
ขอคุยหน่อย
เอามาเลย
ได้แล้วค่ะ
เรามาลุ้นกันผู้โชคดี
วันนี้ผู้โชคดีคือคุณ
ตื่นเต้น
นี่ครับ
นี่ค่ะ
คุณพิเชษครับผม
ว้าย <chuckles>
คุณพิเชษนะครับ
ครับผมถ้าใครอยากได้
นี่เลยค่ะ
ครับ
ของรางวัลนะครับเพียงแค่ส่งชื่อนามสกุลและเบอร์โทรนะครับหรือสแกนบนหน้าจอของเราเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ชื่อของคุณนะครับก็จะมาอยู่ในกล่องเลยครับผม
ถูกต้องค่ะนี่ยังมีพื้นที่อยู่นะรออยู่นะคะของรางวัลก็ยังคงเป็นเตาอเนกประสงค์ 3 in 1 เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ละครับผม
ใช่แล้วครับผม
อืม
เตานี้ทำได้หลายอย่างมากเลยนะ
ทำอะไรได้บ้างอะยกตัวอย่าง
อ่ะจะอบขนมปังจะอบไก่จะเอามาทำอะไรได้หลายหลากหลายเมนูเลย
นี่รับสายแล้วสวัสดีครับคุณพิเชษหรือเปล่าครับ
อืม
จากไหนครับ
โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่าครับคุณพิเชษ
ครับใช่ครับ
อา
คุณพิเชษอยู่จังหวัดอะไรครับ
เออ อ๋อค่ะว่าอะไรคะ
นี
นี่ให้คุณภรรยาใช่ไหมครับเป็นภรรยาคุณพิเชษใช่ไหม
่ <chuckles>
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
สัญญาณอาจจะไม่ดี อืม
นนทบุรีค่ะ
อา
นนทบุรีวันนี้ คนนนทบุรีเป็นผู้โชคดีครับรับไปเล่ยเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์
นี
3 in 1 จากสมาร์ทโฮ
เอ๊
ม
ขอบคุณค่ะโหดีใจแย่ส่งมาตั้งครึ่งปีเนี่ย
โอ
ไอ้
้
ส่งมาตั้งครึ่งปีแล้ว
ดูทุกวันเลย
นี่ไง
นี่
ส่งครึ่งปีแล้วจ้ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออ
ยินดีมากๆเลยผมถามเพิ่มนิดนึงฮะ
เออ
ปีนี้ทานเจไหมครับ
อ๋อที่บ้านไม่ทานกันค่ะเพราะว่า สาวเสียงแล้วไม่มีใครทานเจกัน
ไม่มีใครไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
แต่ว่า
ก็นี่ไง
ผม
คิดดีทำดีคิดดีทำดีค่ะ
ถูกต้อง
โอ้โหนี่เหมือนเป็นการสอนผมไปด้วย
เออ
ถูกต้อง
<chuckles>
<laughs> ยินดีทำดี
ครับพี่
ค่ะคิดดีทำดีก็ใจบริสุทธิ์ก็โอเคแล้วนะ
แต่ได้เครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ไปแล้ว
โชคดีม
คะ
ครับผมถือว่าโชคดีแล้วนะ
าก
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณ
โอ้
ครับ
มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่
มากเลยติดตามมา
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปคร
ะ
ตลอด
คัรับส่วนเย็นนี้
บสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณครับ
นะคะ ขอบคุณครับส่วนเย็นนี้นะครับอย่าลืมติดตามละครเจ้าสาวบ้านไร่แล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ำนี้ครับพรหมลิขิตตอนที่2 แล้วพี่โป๊ปเล่นเป็น3
โอ้โฮ
character เลยนะ
โ
เก่งเนาะ
ส่วนเบลล่า2
อ้โหก็ถือว่าน่าติดตามนะครับรวมถึงจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับครับ
ใช่ ส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า